โอ๊ย ปวดท้อง โอ๊ย ป้า
ป้าเป็นไรอะป้า
ปวดท้อง
เป็นไรเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยปวดท้อง
ค่อยๆนะครับแม่ อ่ะมานั่งก่อน ค่อยๆอึ๊บเดี๋ยวสะเทือน เป็นไงบ้างครับแม่
แม่ว่ามันเจ็บมากกว่าเดิมอีกนะที
<laughs> สงสัยยาชาจะหมดฤทธิ์นะครับ อดทนหน่อยนะครับแม่ ถอนฟันก็แบบนี้แหละฮะ ช่วงนี้แม่ก็กินแต่โจ๊กไปก่อนนะ
ฮะ ทีอย่าให้แม่กินแต่โจ๊กเนี่ยนะ ไม่ได้หรอก ทีก็รู้ว่าแม่ต้องกินส้มตำทุกวันถ้าแม่ไม่ได้กินอ่ะแม่ลงแดงตายแน่เลยอ่ะ
แม่ แม่อย่าดื้อสิครับ ผมห้ามแม่ในฐานะหมอแล้วกัน ไม่ได้ห้ามในฐานะลูกชาย ผมรู้ครับว่าแม่ชอบกินส้มตำมาก แต่แม่ช่วยรอให้แผลหายก่อนได้ไหม
ถ้ารู้ว่าไปถอนฟันแล้วกินส้มตำไม่ได้อย่างเงี้ย แม่ไม่ไปถอนหรอกแม่ยอมทนปวดดีกว่าน่ะ
แม่ก็รู้นะครับ ว่าผมก็รักษาคนไข้หายมาก็เยอะ แล้วถ้าเกิดผมปล่อยให้แม่ตัวเองกินอะไรตามอำเภอใจ แล้วแม่มาป่วยที่หลังเนี่ย คนไข้ที่ไหนเขาจะนับถือเชื่อถือผมอยู่ล่ะครับ
ก็ได้ก็ได้แม่จะพยายามนะ
สัญญานะครับ
สัญญา
ดีมาก งั้นเดี๋ยวผมไปทำโจ๊กให้กิน แล้วแม่กินโจ๊กเสร็จ แม่ก็อย่าลืมกินยา แล้วก็รีบเข้านอนด้วย คืนนี้ผมมีเข้าเวรครับอยู่ดูแลแม่ไม่ได้นะ
ไม่ต้องมาห่วงแม่หรอกห่วงตัวเองเถอะ
ไม่ห่วงได้ไงแล้วก็รักแม่ขนาดนี้ เดี๋ยวผมไปทำโจ๊กให้กินครับ
จ้ะ
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วเว้ยถ้าวันนี้ข้าไม่ได้กินส้มตำข้าคงลงแดงตายแน่ๆเลย โอ๊ย
เอาป้า หายไปไหนมาตั้ง2 วันนะเห็นปกติมาทุกวันเลยไม่ใช่หรอ
ข้าไม่ค่อยสบายนิดหน่อยอ่ะ
เอ้าไม่สบายเป็นไรอ่ะ
เองไม่ต้องถามมากเองเอาปูปลาร้ามาให้ข้าจานหนึ่งเอาเส้นมะละกอเยอะๆนะ
จ้ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอามา2 จานเลย
โอ้2 จานเลยเหรอกินหมดเหรอป้า
ทำไมข้าจะกินไม่หมดเองก็รู้ว่าข้าชอบส้มตำขนาดไหน แหมข้าอยากจะกินจะแย่อยู่แล้วงั้นข้าเข้าไปนั่งรอที่โต๊ะนะ
จ้า นี่มาแปลกเว้ย
โห กลิ่นปลาร้าเตะจมูกเลยข้าทนไม่ไหวแล้วโว้ยข้ากินแล้วนะ <laughs> โอ๊ย
ป้า เป็นไรอะ
เปล่าไม่มีอะไร
จะไม่มีอะไรได้ยังไงอะก็ฉันได้ยินป้าร้องโอ๊ยอยู่อะ นี่ป้าปวดฟันเหรอ นี่ป้าปวดฟันแล้วมากินส้มตำได้ไงเนี่ย
เอานะเอ็งไม่ต้องยุ่งกับป้าหรอก
จะไม่ฉันเป็นห่วงป้าได้ยังไงเล่าก็ถ้าป้าปวดฟันอะแล้วจะเคี้ยวส้มตำยังไงอะ พอเลยไม่ต้องกินเลยไม่ต้องกิน้
เฮ ยอย่าอย่าอย่าข้าอยากกินส้มตำอยู่
ป้าจะกินได้ยังไงล่ะ ขืนฉันปล่อยให้ป้ากินไปนะแล้วเกิดเหงือกอักเสบขึ้นมาเงี้ย หมอทีลูกชายป้าตามมาฆ่าฉันแน่เลยอะฉันให้ป้ากินไม่ได้หรอก
ถ้าป้าไม่ได้กินน่ะ ป้าต้องตายแน่ๆเลยเอ็งก็รู้ว่าป้าน่ะชอบกินส้มตำขนาดไหน เนี่ยป้าก็ไม่ได้กินมาต้อง2 วันแล้วใจป้าจะขาดแล้วนะขอให้ป้ากินเถอะนะป้าขอร้อง
โอ้ยตายแล้ว ปล่อยให้ป้ากินนี่ฉันโดนหมอทีด่าเละแน่เลยอ่ะ
เอ็งก็อย่าไปให้ลูกข้ารู้สินะป้าขอร้อง
เอางี้ดีไหมเดี๋ยวฉันเอาไปปั่นให้ดีไหม
จะบ้าเหรอส้มตำอะไรเอาไปปั่นแล้วจะเรียกส้มตำได้ไงวะ
เอาแล้วถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วป้าจะกินยังไงล่ะ
เอานะข้ามีวิธีของข้าก็แล้วกันน่ะ
วิธีอะไรของป้า
ก็แบบนี้ไง
เฮ้ยป้า กลืนเส้นมะละกอลงไปแบบนั้นได้ไงอะ ทำไมไม่เคี้ยวอะเดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก
เอ็งจะโวยวายไปทำไม ไม่ได้ติดคอสักหน่อยเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยป้า กินอาหารแบบนี้มันไม่ได้นะมันไม่ดีนะป้าถ้าเกิดมันลงไปแล้วมันไม่ย่อยแล้วมันไปอุดตันในลำไส้ป้าขึ้นมาทำไงล่ะ
โอ้ยคนเรามันไม่ป่วยง่ายๆขนาดนั้นหรอก
โอ้ยป้าแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ไม่ค่อย
พอ เองไปทำงานของเองเถอะอย่ามารบกวนป้าตอนเวลากินเลย ไปไปไป
ฉันถือว่าฉันเตือนป้าแล้วนะแต่ป้าไม่ฟังฉันเองนะ โอ้ย
อืม
เอาป้า มาอีกแล้ว ไม่ต้องเลยนะป้าวันนี้ฉันไม่ขายให้ป้าหรอกเอาไว้ฟันหายดีเมื่อไหร่แล้วค่อยกลับมากินแล้วกัน
ไม่ได้ข้าต้องกินส้มตำทุกวัน เอ็งทำแบบนั้นถือว่าทรมานคนแก่มันเป็นบาปนะนางอิง
โอ้ ถ้าฉันตำส้มตำให้ป้ากินน่ะแล้วป้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาฉันไม่บาปกว่าเดิมหรือไงฮะ
โอ้ย เอ็งจะไปคิดเยอะไปทำไม ข้าไม่เป็นอะไรไปง่ายๆหรอกเอ็งมีหน้าที่ขายก็ขายไปเถอะข้าก็จ่ายตังค์ให้เองข้าไม่ได้มาขอกินฟรีสักหน่อย
ป้า แต่ที่ฉันเตือนเนี่ยเพราะฉันเป็นห่วงนะ
โอ้ยเอ็งไม่ต้องห่วงข้าหรอกลูกข้าก็เป็นหมอ ต่อให้เอ็งไม่ขายให้ข้าข้าก็ไปซื้อเจ้าอื่นมากินอยู่ดีแหละ ถือว่าสงเคราะห์ข้าเถอะ
โอ๊ยไม่รู้แล้วเว้ยถ้าป้าเป็นอะไรขึ้นมาอย่ามาโทษฉันแล้วกันนะ คนแก่นี่ดื้อกว่าเด็กอีกนะเนี่ย
นางเองเก็บตังค์ เห็นไหม ป้าบอกว่าป้าไม่เป็นไร เท่าไหร่ค่าส้มตำ
100 เดียวจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ามาอุดหนุนใหม่ โอ๊ย ปวดท้อง โอ๊ย
ป้า
โอ๊ยป้าปวดท้อง
เป็นไรอะป้า เป็นไรเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยปวดท้อง
โอ้โห ฉันว่าแล้วนี่ป้าต้องอาหารไม่ย่อยแน่ๆเลยอะเฮ้ยทำไงดีเนี่ย
ตามหมอ ให้ป้าหน่อย
โอเคจ้ะป้านะป้าไปเร็วไปเร็วโอ้ไหวไหมไหวไหมโอ้โหมาเนี่ยแบกไปได้แบก
แม่เนี่ยจริงๆเลย ใครห้ามใครเตือนก็ไม่ฟัง ทีนี้เป็นไงครับ ต้องมาผ่าตัดลำไส้ เอาส้มตำที่มันอุดตันลำไส้ออก ดีนะที่แม่ไม่เป็นอะไรร้ายแรง
ก็คนมันชอบกินส้มตำนี่แกน่ะไม่เข้าใจแม่หรอก
ผมรู้ครับว่าแม่ชอบ แต่ถ้าแม่ฟังผมตั้งแต่แรก รอให้แผลฟันอักเสบมันหายอีกสักนิดเดียวเนี่ยแม่ก็ได้กินส้มตำแล้วอะ เนี่ยแล้วแม่ต้องมาผ่าตัดลำไส้ ทีเนี้ยแม่ก็อดกินส้มตำไปอีกหลายเดือนเลยนะครับ
เออ ฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยนะคะหมอที ฉันเองก็ผิดอะค่ะที่ ยอมขายส้มตำให้ป้าแกค่ะ ไม่น่าเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถึงคุณไม่ขายให้อะ แม่ผมเขาก็ไปกินร้านอื่นอยู่ดี แต่คุณก็ไม่น่าช่วยแม่ผมปิดบังเรื่องนี้กับผมนะครับ ถ้าแม่ผมเขาเป็นอะไรมากกว่านี้ คุณจะรับผิดชอบยังไง
ฉันขอโทษจริงๆค่ะหมอ ฉันสัญญาเลยนะคะว่าต่อไปฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วจ้ะ
แต่ถึงยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณมากนะครับ ที่พาแม่ผมมาส่งโรงพยาบาลทัน เห็นไหมแม่ เพราะความดื้อของแม่เลยเนี่ยเลยทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปทั่วเลย
แม่ก็ขอโทษนะ ต่อไปแม่จะไม่ดื้ออีกแล้วดูสิเนี่ย ก่อนจะได้กินส้มตำอีกทีก็รอเป็นเดือนเดือนแม่ใจจะขาดอยู่แล้ว
แม่อดทนหน่อยนะครับ เอาไว้แม่หายเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะอนุญาตให้แม่กินส้มตำทุกวันเลย แต่แม่ฟังผมนะ แม่จะกินอะไรเนี่ย แม่ก็ต้องห่วงสุขภาพตัวเองด้วย อย่าตามใจปากจนทำลายสุขภาพตัวเองแบบนี้รู้ไหมครับ
จ้าแม่เข้าใจแล้ว
จริงเลยนะป๋า